วิธีซื้อประกันการเดินทางสำหรับการเดินทางในยุโรปในการเริ่มต้นให้พิมพ์ a l l u s Travel Insurance ในแถบค้นหาแล้วคลิกที่ลิงก์แรกซื้อประกันภัยออนไลน์บนเว็บไซต์ชำระเงินด้วยบัตรธนาคารใดก็ได้กรมธรรม์จะถูกส่งไปยังที่อยู่อีเมลของคุณหลังจากชำระเงินกรมธรรม์นี้มีผลบังคับใช้ในทุกประเทศทั่วโลก เหมาะสำหรับพลเมืองทุกสัญชาติอายุตั้งแต่1-100ถึง100ปีและเป็นไปตามข้อกำหนดของสถานทูตสำหรับการยื่นขอวีซา่าประกันสุขภาพสำหรับนักเดินทางครอบคลุมตัวเลือกประกันภัยต่อไปนี้การรักษาพยาบาลคุณสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในรายการแบบเลื่อนลงบริการขนส่งทางการแพทย์โควิด -19 ค่าใช้ใจ่ายด้านพิธีกรรมอุบัติเหตุตั๋วไปกลับสัมภาระสูญหาย เที่ยวบินล่าชา้าเอกสารสูญหายความรับผิดต่อบุคคลที่3หลังจากสิ้นสุดระยะเวลาประกันภัยความช่วยเหลือทางกฎหมายการสื่อสารทางโทรศัพท์การเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวในส่วนนี้เราสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายและจัดเตรียมประกันภัยการเดินทางได้คุณต้องเลือกประเทศที่จะเดินทางไปหรือ worldwide และระบุระยะเวลาการเดินทาง จากนั้นเลือกจำนวนเงินประกันที่เหมาะสมกับคุณที่สุดเป็นดอลลาร์หรือยูโรคุณยังสามารถเลือกประเภทการเดินทางได้เช่นนักเรียนทำงานสมบ Active Extre m e มกีฬาล่องเรือสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรดคลิกปุ่มด้านล่างคุณยังสามารถเลือกประกันภัยรายปีประกันภัยสำหรับชาวต่างชาติ หรือหากคุณกำลังเดินทางอยู่แล้วโปรดเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมเพื่อรับส่วนลดคลิกฉันมีรหัสโปรโมชัน่นและป้อนรหัสโปรโมชัน่น YouTube Zero เมื่อคุณป้อนรายละเอียดทั้งหมดแล้วราคาจะถูกคำนวณโดยอัตโนมัติและคุณจะเห็นราคาในแถบด้านข้างดำเนินการขั้นตอนถัดไปโดยคลิกปุ่มถัดไปที่นี่คุณต้องป้อนข้อมูลสำหรับการซื้อประกันภัย กรอกชื่อและนามสกุลของคุณด้วยอักษรละตินตามที่ปรากฏในหนังสือเดินทางกรอกวันเกิดและหมายเลขหนังสือเดินทางสิ่งสำคัญคือรายละเอียดทั้งหมดต้องตรงกับหนังสือเดินทางของคุณขั้นตอนสุดท้ายคือการกรอกหมายเลขโทรศัพท์และที่อยู่อีเมลที่จะจัดส่งกรมธรรม์ประกันภยัยหากคุณเดินทางคนเดียวคุณสามารถดำเนินการขั้นตอนถัดไปได้แต่หากคุณเดินทางกับผู้อื่นให้คลิกเพิ่มผู้เดินทาง คุณจะต้องกรอกรายละเอียดของบุคคลที่คุณจะเดินทางด้วยได้แก่ชื่อและนามสกุลของคุณด้วยอักษรละตินตามที่ปรากฏในหนังสือเดินทางวันเกิดและหมายเล็หากคุณเดินทางคนเดียวคุณสามารถดำเนินการขั้นตอนถัดไปได้แต่หากคุณเดินทางกับผู้อื่นให้คลิกเพิ่มผู้เดินทางคุณจะต้องกรอกรายละเอียดของบุคคลที่คุณจะเดินทางด้วยได้แก่ชื่อและนามสกุลของคุณด้วยอักษรละติน ตามที่ปรากฏในหนังสือเดินทางวันเกิดและหมายเลขหนังสือเดินทางจากนั้นคลิก เพิ่มผู้เดินทางหากคุณกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องคุณสามารถแก้ไขหรือลบผู้เดินทางได้ดำเนินการขั้นตอนถัดไปโดยคลิกปุ่มถัดไปเราขอแนะนําให้คุณเพิ่มประกันภัยเพิ่มเติมในกรมธรรม์ของคุณซึ่งคุณสามารถเลือกได้จากรายการด้านล่างเมื่อคุณเลือกความคุ้มครองเพิ่มเติมแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงราคาในแถบด้านข้างหากคุณได้กรอกขั้นตอนทั้งหมดและป้อนข้อมูลทั้งหมดแล้วให้คลิกปุ่มชําระเงินหลังจากไปที่หน้าชําระเงินแล้ว ให้กรอกรายละเอียดบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตของคุณเมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วกรมทรรจะถูกส่งไปยังที่อยู่อีเมลของคุณหากอีเมลไม่ปรากฏในกล่องจดหมายโปรดตรวจสอบโฟลเดอร์สแปมคุณสามารถตรวจสอบความถูกต้องของกรมทรร์ได้โดยการสแกน QR code ยินดีด้วยคุณซื้อประกันภัยการเดินทางสำเร็จแล้ว